โอ้ย โอ้ย
อ๋อ
โอ้ย โอ้
อืม
เมื่อ โอ้ เออ
เฮ้ยคนโรคจิตนายเข้ามาในห้องน้ำฉันทำไมนะเมื่อวานนายบอกเข้าบ้านฉันตอนนี้ยังมาหลบอยู่ในอ่างอาบน้ำฉันอีก
เธอพูดอะไรนะตกลงว่าเธอเป็นคนหรือว่าผีกันแน่เฮ้ย
แล้วนายเอาจุกยางออกทำไมกันนะ
โอ้ เฮ้ยโอ้ไม่รู้อะ เฮ้ย จับแล้ว โอ้โห ตัวเธออุ่นๆนี่เธอเป็นคนเหรอ
พูดมาก
อืม
ทำไมไม่มีสัญญาณล่ะ ทั้งที่เมื่อกี้ก็ยังมีอยู่เลย ทำไมต้องเป็นเวลานี้ด้วยนะ เฮ้ย
เธอสบายดีนะ
สบายเหรอ สบายบ้านนายสิ
โอ้ นี่เธอเดี๋ยวก่อนไม่ว่าเรื่องอะไรก็คุยกันได้ไม่จำเป็นต้องทำรุนแรงแบบนี้นี่ ให้ใจเย็น
รุนแรงอะไร
เธอจะข่มเหงฉันไม่ใช่เหรอ
ข่มเหง
ตอนนี้ฉันไม่มีอารมณ์แบบนั้นหรอกและอีกอย่างฉันเจ็บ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 โอ้ยไม่ไหวแล้ว
ว่าไงนะไอ้โรคจิต ของฉัน
คงไม่ใช่ทุกคืนในเวลานี้ ฉันกับผู้หญิงคนนั้นต้องผสานมาเจอกัน ไม่ถูกต้องอะ ไม่ถูกอะมันแปลกเกินไป โอ้เพียบ ดูเหมือนห้วงเวลาผสานกันตอนนี้ก็คิดได้แค่นี้ แต่ว่านี่มัน ข้องใจเว้ยเฮ้ย ของฉัน เฮ้ย เฉิงเจียเลอร์เธออยู่ไหน โอ้ คุณพระช่วย เฉิงเจียเลอร์เธอเก็บข้าวของหน่อยจะได้ไหมฮะแก้วใบนั้นของฉันมันแพงมากเลยนะเฉิง โอ้ แปลกจริงทำไมไม่มีสัญญาเนี่ย เอ๊ะ เฮ้ย เฮ้ย แชมป์ยูโดซะด้วย ผมมีหน้า วันนั้นถึงได้ลงมือหนักขนาดนี้ เครื่องดื่มชูกำลังหอยยาดมหมากฝรั่งระเบิดมือ องุ่นเปาะแปะนี่มันบ้าอะไรกันเนี่ยต้องตื่นตัวขนาดนี้เลยเหรอ เอนไซม์ช่วยนอนหลับ นอนไม่หลับแถมยังต้องสดชื่นคนคนนี้ถ้าจะเพี้ยน ไม้แขวนเสื้อทำเป็นไม้กางเขนสร้างสรรค์เหลือเกินเธอเห็นฉันเป็นผีจริงๆเหรอ น่าแปลกจริง Who where when what why how อายุเท่าไหร่แล้วยังเรียนพวกนี้อยู่อีก เรื่องที่จะต้องสัมภาษณ์ ห้ามถามคำถามโง่ๆว่าแต่อะไรคือคำถามโง่ๆเป็นผู้หญิงที่แปลกมากเลยนักข่าวไม่ใช่ชอบถามเด็กที่ใส่แว่นว่าเธอสายตาสั้นไหมถามคนเจ็บที่เกิดอุบัติเหตุนอนเจ็บบนพื้นว่าคุณบาดเจ็บไหมอาการหนักหรือเปล่าแบบนี้มันยังไม่โง่พออีกเหรอ โอ้ เป็นนักข่าวจริงๆด้วยเว้ย ทำไมไม่กลับไปเป็นครูสอนยูโดซะนะ เฮ้ย โอ้นี่มันอะไรกันเนี่ย เฮ้ย นี่มันอะไรกันนะเฮ้ยโอ้ เฮ้ย แม่ไม่ไหว อายุเท่าไหร่แล้วยังใส่กางเกงในลายการ์ตูน งาน meeting กงยูอุ้ย เฮ้ยเดี๋ยว หลังเดือนพฤศจิกายนยังว่างเปล่า แสดงว่าช่วงเวลาของเขาอยู่ที่ห้องนี้เมื่อ4 เดือนก่อนจริงๆนะสิ ฉันไม่ใช่ภูตผีดังนั้นรบกวนเธอเอากระเทียมที่จะฆ่าเธอเองออกไปด้วยโอเค
พ่อคะทำไงดีหนูรู้สึกว่าตัวเองนึกหน้าของพ่อในอดีตไม่ค่อยออกอีกแล้ว น้ำเสียงที่พูด การเคลื่อนไหวของยูโด แล้วก็นิสัยการกินข้าว หนูหวังมาตลอดว่าตัวเองจะไม่คิดถึงพ่อมากขนาดนั้นแต่ก็ไม่อยากจะลืมพ่อเลยสักนิด พ่อจ๋ามาหาหนูในฝันบ้างจะได้ไหม มาพูดคุยกับหนูบ้าง
อุ๊ยมีสัญญาณแล้ว เฮ้ย เฮ้ย เอ้า หมายความว่า 4 ทุ่ม 52 นาทีการผสานเวลาก็จบลง จากนั้นข้าวของของเราก็ยังคงอยู่ส่วนของเขาก็หายไปหมด นี่มันน่าแปลกเกินไปแล้ว